إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد يا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله تزودوا فإن خير الزاد التقوى พี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่านครับ เราเป็นบ่าว ผู้ศรัทธาในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่ง พระองค์นั้น เป็นพระเจ้าที่มีพระเมตตา มีความกรุณา ปรารถนาให้ปวงบ่าวของพระองค์นั้นประสบสุขทั้งโลกนี้โลกหน้า สมมุติเอาว่า ถ้าพระองค์สร้างเรามา โดยที่ไม่ต้องให้เรามาอยู่ในดุนยา ในจำนวนมนุษย์ทั้งหลายที่พระองค์ทรงสร้าง ด้วยความรู้ ด้วยเดชานุภาพของพระองค์ ด้วยสิ่งที่พระองค์ ทรงรู้ล่วงหน้า ว่าถ้าให้ชีวิตแต่ละชีวิตเกิดมาแล้วเนี่ย เขาจะเลือกทำอะไรเขาจะเลือกปฏิบัติอะไร เขาจะซื่อสัตย์จงรักภักดีหรือจะทรยศฝ่าฝืนพระองค์ก็ย่อมรู้ล่วงหน้ารู้ดีว่าแต่ละชีวิตจะเลือกอะไรจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ด้วยความรู้ของพระองค์นี้ อันเป็นความรู้ล่วงหน้าอันยาวไกลไปไม่มีที่สิ้นสุดตรงนี้เนี่ย ก็เป็นความยุติธรรมอยู่ดีถ้าพระองค์ไม่ได้ให้เรามาเกิดอยู่บนดุนยาแต่ พระองค์ก็จะเอาคนที่พระองค์ทรงรู้ว่าจะทำดีเลือกดี จะตายในสภาพที่ดีๆเนี่ยเอาเข้าสวรรค์เลย และไอ้คนที่พระองค์ทรงรู้แล้วว่า แม้นว่าให้มันไปเกิดเป็นมนุษย์ใช้ชีวิตในห้วงหนึ่งของเวลาชีวิตมันจะเลือกอะไรไม่เลือกอะไรสุดท้ายมันจะเลือกสิ่งที่เป็นกุโฟรเป็นชิริก เป็นมอซิยัต คือเป็นการตั้งภาคีเป็นเรื่องการปฏิเสธเป็นเรื่องการฝ่าฝืนบทบัญญัติแล้วมันก็จะตายในสภาพดังกล่าวพระองค์เอาคนเหล่านี้ไปลงนรกเลย พระองค์ก็ย่อมทำได้ เพราะเราศรัทธาเราเชื่อมั่น ในความรู้อันไร้ขีดจำกัดของพระองค์ที่เรียกว่าเป็นการรู้ล่วงหน้า แต่ด้วยความ ยุติธรรมอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ก็จึงให้มนุษย์ทุกคนมาเกิดบนโลกนี้ ถามว่าได้อะไร อย่างน้อย เมื่อวันที่พระองค์เอาคนไม่ดีไปลงโทษเนี่ย จะได้ไม่ต้องมาอุทธรณ์ฎีกาว่าทำไมถึงทำกับข้าอย่างนี้ ทำไมต้องลงโทษข้าอย่างนี้ ทำไมต้องเอาข้ามาทรมานอย่างนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบัญชีที่ถูกบันทึกไว้ชัดเจน ก็จะถูกระบุไว้แล้วว่าวันไหนเองทำอะไร วันไหนเองประพฤติผิดอย่างไรเองได้รับความรู้ไหมเองได้รับการเรียนรู้ไหมและเองตามอะไรเองเชื่อฟังไหมเองได้ทรยศฝ่าฝืนบทบัญญัติของพระเจ้าไหมทุกอย่างจะถูกบันทึกไว้หมดที่เรียกว่า กิตาบ ฟะอัมมามันอูติยกิตาบะฮูบิยามีนิ มีคนอยู่สองประเภท ได้รับบันทึกด้วยมือขวาได้รับบันทึกด้วยมือซ้าย ไอ้คนที่ทำดีเยอะก็จะได้รับบันทึกจากมือขวาซึ่งอันนี้เป็นรายละเอียด นะที่อัลเลาะห์ตะอาลากล่าวไว้ แต่ที่แน่ๆบันทึกมีแน่ ถามว่าต้องบันทึกเพื่อใครอัลเลาะห์ลืมเหรอเปล่า เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันเอากับคนที่จะถูกลงโทษ ฉะนั้นวันนี้ การที่พระองค์ให้เราได้มาพิสูจน์ตัวเราเองในโลกดุนยานี้ ก็ไม่ได้ปล่อยให้เราคิดกันอย่างเคว้งคว้างว่างเปล่า กับมีนบีมีวะฮีมีคัมภีร์เอามาเป็นเครื่องชี้แนะ เอามาบอกชี้ทางนำแก่ชีวิต ฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่ เดินตามแนวทางที่ให้ไว้เนี่ย ก็คือคัมภีร์ของพระองค์เนี่ย ก็จะได้พบชีวิตอันบรมสุขสุขทั้งโลกนี้โลกหน้า มีคนหลายคนตั้งโจทย์ว่าคนอีหม่านจนตั้งเยอะแยะป่วยก็เยอะแยะ ไม่สบายก็เยอะแยะ นะประสบอุบัติเหตุก็มากมาย เมื่อวันซืนนี้เราก็เห็นว่าคนที่เข้าไปทำฮัจญ์ โดนเครนล้มทับก็เห็นและยิ่งไปกว่านั้นก็ยังเหยียบกันตายอีก ไอ้คนก็บอกว่าแล้วไหนล่ะบอกว่ามีความสุขทั้งโลกนี้โลกหน้าอย่างน้อยมันก็ต้องมีคนมีอีหม่านบ้างแหละใน300-700คนที่ตาย พี่น้องครับ มุมมองของท่านต่อความสุขมุมมองของท่านต่อ โชคลาภมันต่างไปจากที่ศาสนาบอก ถ้าท่านเอามาตรฐานอื่นมาวัดก็อย่างจะเป็นมันก็จะเป็นอย่างที่เขาว่านั่นแหละก็คือไม่มีความสุข หรือว่าประสบเคราะห์กรรมแต่ถ้าท่านเอามุมมองเอาหลักการ ที่ได้บอกไว้เนี่ยมาเป็นมาตรฐานท่านก็จะสว่างเองว่าอย่างกับคนที่เขาเหยียบกันตายถูกเครนล้ม ลึกๆไปแล้วเนี่ย เขาได้รับรางวัลเท่ากับตายชะฮีดถ้ามองในแง่นี้แล้วเนี่ยชีวิตเราก็ไม่ได้เหลือเยอะและโอกาสที่จะไปรบในสมรภูมิรบเพื่อศาสนาของพระองค์ในสงครามที่ถูกต้องก็ยังไม่รู้จะเมื่อไหร่ จนกระทั่งคนสมัยแต่ก่อนเนี่ยในยุคซะละฟุซอและเขาดุอากันอยู่เป็นกิจวัตรว่าวักทุบนามะอัชชาฮิดีนวะอัลฮิกนาบิซอลิฮีนวะตะวัฟฟนามะอัลอับรอรโอ้อัลลอฮ์ขอบันทึกให้ข้าพระองค์นะเป็นผู้หนึ่งจากผู้ที่ตายในชะฮีดใช่ไหม เพราะฉะนั้นในมุมของศาสนาแล้วคนเหล่านั้นเขาได้ดีไม่ได้แปลว่าเขาประสบเคราะห์กรรมซะด้วยซ้ำไป เพราะเขาเนียดดีเจตนาดีจะไปทำฮัจญ์แล้วก็ไปล้มหายตายจาก แล้วก็อัลลอฮฺตะอาลาก็บอกว่าอัลฮัจญ์โทษนบีมาบอกว่าอัลฮัจญ์มาอัลฆอรกอไม่ว่าจะตึกถล่มลงมาไปตกน้ำตายไปประสบอุบัติเหตุที่เราไม่ได้เป็นต้นเหตุ เห็นไหมแปลว่าเหมือนกับว่าใครเดินเดินไปแล้วเกิดเขาวางระเบิดตรงไหนก็ไม่รู้ตุ้ม ก็ไปตายกับเขาด้วยตายไหมตาย เพราะว่ากฎเกณฑ์ของพระองค์มันไม่มีใครมาเปลี่ยนได้ เหล็กที่ นะคมแล้วก็ วิ่งด้วยความเร็ว นะ 1,600 เมตรต่อวินาทีเมื่อไปเจอเนื้อนิ่มๆหนังนิ่มๆมันก็ต้องบาดมันก็ต้องเข้าเป็นกฎเกณฑ์เราวางไว้อย่างนั้น แต่ว่าถ้าวันที่ถูกฟื้นคืนชีพเนี่ย มันก็จะเป็นการฟื้นคืนชีพบนเจตนาว่าเราจะไปทำอะไรที่ไหนยังไงนบีก็เคยบอกต่อไปในภายภาคหน้าจะมีคนยกทัพมาทำลายกะบะห์พอมาถึงทะเลทรายอันเวิ้งว้างในยุคซะฟุบิเอาวะลิฮิมอิลาอาคิริฮิมจะถูกแผ่นดินสูบลงไปท่านหญิงไอชาบอกเอ้าแล้วทำไมมันต้องสูบไปหมดเกลี้ยงล่ะวะฟีฮิมมันไลซะมินฮุมวะฟีฮิมอัสวากุฮุมวะมันไลซะมินฮุมไอ้จำนวนคนที่ถูกแผ่นดินสูบลงไปเนี่ยมันก็มีทั้งคนชาวบ้านร้านตลาด แล้วก็คนที่ไม่รู้อิโนอิเนนบีตอบชัดเจนเลยบอกว่าฟายุบอาซูนะอะลาฮัซับนิยาติฮิมพวกเขาก็จะถูกฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาในวันโน้นบนพื้นฐานเจตนาของแต่ละคน แปลว่าโดนแน่ จะมุมินไม่มุมินไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันเป็นอันตรายมันก็ต้องได้รับอันตราย อันนี้เลี่ยงไม่ได้ แต่ว่าจะถูกฟื้นคืนชีพ บนสภาพของเจตนาของแต่ละคน ฉะนั้น ในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นหลายคนมองด้วยความ ไม่สบายใจคิดว่ามันเป็น เพศภัยแต่ว่าในมุมของคนที่เขาได้ประสบเคราะห์กรรม มันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขาก็ได้ในแง่ของศาสนา เหมือนกับมุมินหลายคนเนี่ย นะอีหม่านดีอะไรดีก็ไม่จำเป็นต้องร่ำรวย เพราะว่าในความร่ำรวยอาจจะซ่อนเร้นความไม่ดีงามอยู่เราก็ไม่รู้ได้เพราะหนึ่งอย่างน้อยคนที่มีกระตังเยอะพี่น้องไปดู ส่วนน้อยฮะส่วนมากจะเป็นคนที่ตะกับบดยะโสโอหังไม่กลัวใครไม่เกรงใจใคร อันนี้สายคนรวยเป็นอย่างนั้น ไม่ฟังใครไอการไม่ฟังใครเนี่ยถือตนเนี่ยอันนี้ก็ประตูแห่งหายนะแล้ว เพราะว่าจะอ้าปากก็ไอ้โต๊ะครู พอเวลา เห็นแก่ไอ้ประโยชน์จะพูดกับคนที่มีกระตังก็พูดยาก ก็ไม่กล้าเตือนไม่กล้ากลัวจะขัดใจเดี๋ยวจะไม่ได้อะไรก็เลยพากันลงนรกไปหมดเลย ลงอะไรทางหายนะไปหมดเลย เพราะนั้นไม่ได้แปลว่าจนแล้วมันจะต้องลงนรกเพราะนั้นไอ้สิ่งที่เราบอกว่าเป็น เนียมัตอันยิ่งใหญ่เนี่ยสุขภาพก็ใช่สตังก็ใช่แต่จะมีอะไรเหนือกว่าเนียมัตแห่งฮิดายะห์อันนั้นยิ่งใหญ่ที่สุด พี่น้องครับคนหนึ่งแขนขาดขาขาดตาบอดแต่ละหมาดเข้าใจอัลลอฮ์เข้าใจพระนามและคุณลักษณะของอัลลอฮ์อย่างดีชีวิตเขาก็เป็นสุขได้ เขาจะไม่มีกินจะขาดขาดเกินเกินแต่เขาเข้าใจในพระนามและคุณลักษณะของอัลลอฮ์อย่างแท้จริงแปลว่ารู้จักอัลลอฮ์ตามที่อัลลอฮ์บอกนบีบอกชีวิตเขาก็สงบได้เขาก็มีความสุขได้ คนที่มีร่ำรวยหรือว่ามีอำนาจวาสนาบุญบารมีมากมายแก่กองบางทีก็นอนไม่หลับ บางทีก็เครียดบางทีก็เป็นโน่นเป็นนี่เป็นนั่นถามว่าทำไมเป็นห่วงเป็นใยทรัพย์สินสมบัติแล้วก็อำนาจบารมีเพราะนั้นมีไปทำไมแล้วมีแล้วไม่มีความสุขเขาเป็นได้ ฉะนั้นวันนี้ไม่ได้วัดกันตรงที่ว่าความสำเร็จเอาวัตถุมาวัดเนี่ยคนโง่ ผมเห็นหลายๆที่และอาจารย์หลายๆคนเนี่ยพาคนหลง วัดความสำเร็จกันด้วยจำนวนคนตามวัดความสำเร็จด้วยการอะไรได้รับ ความสำเร็จในการสร้างวัตถุมากมายก่ายกองคนเหล่านี้ก่อนที่จะไปนำทางคนเนี่ยไอ้พวกนี้มันยังหลงอยู่เลยอ่ะแล้วมันจะพาใครไปถูกที่แล้ว มองแค่นี้ก็ยังมองไม่ออกนบีมุฮัมมัดเล่าให้ฟังว่าวันกิยามะฮ์อัลลอฮ์ฟื้นคืนชีพประชาชาติแต่ละคนก็เดินตามนบีของตัวเองนะไปบางคนนะนบีบางคนนะมีคนตาม2 คน3 คน ไอ้ที่เยอะหน่อยก็มีมูซาอีซามุฮัมมัดเยอะสุด ทีนี้ถามว่านบีเหล่านั้นสอนผิดหรือไงนบีเหล่านั้นน่ะ ไม่สามารถจะสู้โต๊ะครูในยุคปัจจุบันได้เลยหรือไง เพราะได้คนตามเพียง1 คน2 คน ไม่ใช่ทั้งนั้นแหละครับนบีเนี่ยเราเลือกจากหัวใจที่สะอาดที่สุดที่ดีที่สุดในหมู่ประชาชาติแล้วก็สอนก็ถูกเพียงแต่มันเป็นฮิกมัตของอัลลอฮ์มันเป็นเหตุผลของพระองค์ไม่มีใครรู้ ว่าจะได้อะไรแต่ว่าวัตถุไม่อาจจะเอามาประเมินเอามาวัดความถูกผิดของศาสนาได้ เพราะนั้นมีคนเนี่ยโต้ครูบางคนผมถ้าอยู่ใกล้ๆผมเขกบาลเลยจริงๆนี่มันอยู่ในจอ เขกก็เจ็บมือเรา บางทีไปพูดอะไรแบบให้ชาวบ้านหลงอ่ะเนี่ยเราได้รับความสำเร็จทุกวันละเนี่ยคนตามเท่านั้นสตังเท่านี้ทำ เองยังดอลาล่าเลยเนี่ยเองจะมาสอนคนนะไอ้วะ คำพูดเหล่านี้เนี่ยใช้ไม่ได้ ไม่ได้วัดกันตรงว่ามีสตังเยอะมีคนตามเยอะมีอะไรเยอะแล้วถ้าเองยังเข้าใจอย่างนี้แล้วเองจะพาใครไปถูกทางเล่า เพราะนั้นอย่าเอามาพูด ฟะลาตุซักกูอันฟุสกุมฟะอินนัลลอฮ์ยุซักกีมันยะชาอย่าไปตัสกียะตัวเองตัสกียะแปลว่าอะไรมาพูดถึงความดีของตัวเองนะว่าบริสุทธิ์ใจเท่านั้นทำโอ้โหอย่า ผิดแนวทางหมดเลยดอลาร์ละทั้งนั้นแหละ นั่นก็ฝากพี่น้องไว้นะครับว่าการที่เรามองคนหรือมองสังคมเนี่ยเราเห็นใครที่ได้รับความทุกขลาภไอ้ตัวไอ้ความอะไรความเดือดร้อนไม่ได้แปลว่าเขาต้องผิดไม่ได้แปลว่าเขาต้องชั่วไม่ได้แปลว่าเขาต้องเลวการที่เราเห็นใครได้ดิบได้ดีนะเจริญรุ่งเรืองในทางดุนยาก็ไม่ได้แปลว่าคนคนนั้นเป็นคนดีเป็นคนประเสริฐหรือเป็นคนที่ถูกทาง เพราะว่าในอดีตที่รวยที่สุดกอรูนฮามานเคยอ่านไว้ล่ะ นะแบกกันถึงขนาดกุญแจเนี่ยนะคลังสมบัติเนี่ยต้องเอาม้าเอาลาเอาอูฐลากกันเลยเชียวเป็นเกวียนแล้วถามว่าคนเหล่านี้เนี่ยอัลลอฮ์รับรองว่าดอลาลาหรือว่าฮิดายะห์ คนในยุคปัจจุบันไปดูตระกูลอะไรรถชายในประเทศอเมริกาในโลก เป็นนายทุนที่ใหญ่ที่สุดมหาเศรษฐี เรียกว่าหน้าไหนก็เทียบไม่ติดแล้วครับเพราะเป็นนายแบงค์ เป็นยะฮูดกินดอกเบี้ยรวยหาที่เปรียบไม่ได้เงินมหาศาลมากบ้านเรานี่ก็เคยถูกโจมตีค่าเงินมาแล้วสมัยลดค่าเงินบาทอะไรตอนนั้น แล้วก็สมัยอะไรต้มยำกุ้ง ไอเราเน่ะควักตังกองทุนไปสู้กับเขาสู้ไม่ได้เขาใหญ่กว่า ถล่มเอายับเยินเนี่ยไหมล่ะเป็นหนี้เป็นสินเขาเรียกกองทุนควอนตัม นั่นเขารวยมากก็บอกว่าเขาถูกแล้วเขาผิดล่ะ เพราะนั้นอย่าเอาความสำเร็จในดุนยาอย่าเอาความสำเร็จในดุนยามาเป็นเครื่องวัดว่าถูกผิดในเรื่องศาสนาถ้าใครเอามาผมถือว่าไอ้โง่ ไม่รู้ศาสนาซื่อบื้อ ประทานโทษนะขอใช้ภาษาหนักๆหน่อยเพราะบางทีมันพาให้คนชาวบ้านหลงอ่ะ มาวัดกันตรงที่ว่าเฮ้ยเอาดุนยาเนี่ยเหรอความสำเร็จในดุนยาเนี่ยเหรอมาวัดไม่ใช่ แล้วก็ไปเอาความเดือดร้อนในดุนยามาเป็นเครื่องวัดก็ไม่ได้ พี่น้องยังไม่ได้ไปฮัจญีแล้วไม่ได้ไปในลานต่อวาฟแล้วท่านก็มาตายอยู่ข้างแคร่ข้าง ไอ้สุเหร่าข้างบ้าน ก็คนที่เขาเลือดไหลเขาตายในลานตอวาฟที่เขาถูกอะไรเครนล้มณที่อัลลอฮ์ท่านมั่นใจได้ไงว่าท่านจะดีกว่าเขา ไปมองว่านั่นคือ อุบัติเหตุโอ้โหไปแล้วยังต้องมาเดือดร้อนต้องมาทุพพลภาพเจ็บปวด ณที่อัลลอฮ์เขาได้รับรางวัลอันยิ่งใหญ่ ถ้าจิตใจเขาไปอย่างบริสุทธิ์สะอาด ดังนั้นงานของอัลลอฮ์เราไม่อาจจะเข้าไปล่วงเกี่ยวหรือว่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือล่วงเกิน อีกเรื่องหนึ่งพี่น้อง จะเกิดอะไรหรือไม่เกิดอะไร อัลลอฮ์ตะอาลาให้มาตรฐานเราไว้ สองข้อในอัลกุรอาน ที่เรารู้จักเรื่องการบันทึกของพระองค์ เราเนี่ยมีสิทธิ์เลือกก็จริง มีสิทธิ์เลือกก็จริงแต่ว่าไอการที่เราจะเลือกอะไรไม่เลือกอะไร จะเลือกกี่ซับกี่ซ้อนจะขอหรือไม่ขอผมตั้งโจทย์อยู่ข้อหนึ่งว่า อัลลอฮ์รู้ไหมในสิ่ง ที่ท่านจะขอดุอารู้ไหม รู้หมดแล้ว เพราะนั้นนบีที่อัลลอฮ์มันจบแล้วบิมาจัฟฟะฮติซุฮุฟวะรุฟิอะติลอัคลามบุคอรีมุสลิมปากกานะไอ้หมึกบันทึกมันแห้งไปแล้วปากกาก็ถูกยกไปแล้วแต่สำหรับเรานะเป็นเรื่องปัจจุบัน แปลว่าทุกวันมันก็ปัจจุบันสำหรับเราพรุ่งนี้ยังมาไม่ถึงก็เป็นเรื่องอนาคตเราไม่รู้เพราะนั้นไม่รู้ขยัน ขนขวายแสวงหา จะเป็นดุนยาจะเป็นอาคิเราะห์ ก็ต้องตะเกียกตะกาย ข้อแรก เมื่อได้ดีก็อย่าลิงโลดหมายถึงว่าอย่าดีใจจนเกินเหตุเพราะนั่นหมายถึงว่าอัลลอฮ์เมตตาให้มันเกิดมันก็จึงเกิด และวันไหนก็ตามที่มันประสบเคราะห์กรรมความเดือดร้อนจะเป็นพี่เราน้องเราลูกเราใครก็แล้วแต่ก็ไม่ถึงกับลิไกลาตะซาวาลามาฟาตะกุมแปลว่าจะไม่เสียใจจนเกินเหตุจะไม่ตีโพยตีพายจนเกินเหตุเพราะทุกอย่างนะมันอยู่ในบันทึกจะเสียใจก็เสียได้นะตามสภาพของความเป็นมนุษย์ทีนี้วันหนึ่งข้างหน้าเราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นเราก็ต้องอาศัยการเข้าหา นะการเข้าหาวันละ5 เวลา แล้วก็ แสดงความเป็นบ่าว ก็คือขอในอัลกุรอานนี่บอกถึงขนาดว่าอัลลอฮ์โกรธอัลลอฮ์ไม่ชอบใครไม่ขอน่ะไม่ชอบ ต้องขอ ไอ้อย่างเราใครมาขอเยอะเราเคืองใช่ไหมนี่คือเรา ขอบ่อยขอบางที2 ครั้ง 3 ครั้งก็พอไหวบ่อยทุกวันทุกวันไม่ไหว แต่อัลลอฮ์ไม่อัลลอฮ์บอก ให้ขออุดูนีอัสตะจิบละกุมขอเถอะ ไอเราขอเท่าไหร่เนี่ย มันก็เหมือนอันนี้อุลามะเขาเปรียบเขาบอกว่าเหมือนอย่างกับว่านกมันไปจิบน้ำทะเลไม่พร่องหรอก แต่เปรียบก็ไม่ได้หรอกหน้าที่อัลลอฮ์มันไม่พร่องเลยน้ำทะเลมันก็ยังพร่องแต่หน้าที่อัลลอฮ์เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเลย มันไม่ได้พร่องเพราะฉะนั้นการขอแปลว่าการง้อการแสดงความเป็นบ่าวแสดงความนบนอบ แสดงความอะไร เรียกว่างอนง้อพระเจ้าต้องว่าอย่างนั้นไอ้คนที่ไม่ขออะไรเลยนี่แปลว่ายะโสโอหัง ลำพองเหมือนประหนึ่งว่าอยู่ได้ด้วยตัวเองไม่แคร์ไม่สนเพราะฉะนั้นคนไม่ละหมาดมินที่จะเป็นกาเฟรแหละครับเพราะว่าอุลามะในยุคสลัฟ ซอฮาบะห์ส่วนใหญ่ถือว่าเป็นกาเฟรเลยไอ้บาปอื่นยังพอยั้งมั่ง แต่พอมาเรื่องละหมาดนะฮะเวลานี่ถ้าปฏิเสธไม่เอาเลยเนี่ย อุลามะส่วนใหญ่ในยุคสลัฟุศอและซอฮาบะห์ส่วนใหญ่ ถึงกับตัดสินว่าเป็นมุรตัดเลยเป็นกาเฟรเลยเพราะว่าในชีวิตไม่ขออะไรจากอัลลอฮ์เลยอ่ะมันเก่งไหมล่ะ ฉะนั้นสามเรื่องพี่น้องย้ำไว้ให้ดี เรื่องที่หนึ่งก็คืออะไร เรื่องร่างกายเรื่องที่สองก็คือเรื่องปัญญาเรื่องที่สามก็เรื่องจิตวิญญาณและก็ความรู้สึกพี่น้องจะหล่อเลี้ยงมันด้วยอะไร ร่างกายพี่น้องเอาอะไรมาหล่อเลี้ยงสมองพี่น้องเอาอะไรมาหล่อเลี้ยง และจิตวิญญาณของพี่น้องพี่น้องเอาอะไรมาหล่อเลี้ยงทั้งสามด้านนี้ต้องการอาหารต้องการยารักษาเมื่อป่วยก็ต้องรักษา และเมื่อหิวโหยก็ต้องมีอาหาร ให้มันเจริญร่างกายเราถ้าเราไม่กินเราก็ตาย นะหรือไม่ก็ผายผอมและเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องหาอยู่หายามากินถ้ามันป่วยกายก็รักษาแบบกายภาพ กายภาพก็คือต้องกินต้องนวดต้องเดินต้องออกกำลัง แต่ถ้าสมมติว่าคิดผิดเข้าใจผิด เห็นไหมสมองทุกวันนี้พี่น้องเอาอะไรเติมเข้าไปอาหารที่เป็นพิษทั้งนั้นแหละจอทีวีคำพูดไม่ดีนินทาไหร้ายเติมเข้าไปในสมองไอ้ข้อมูลผิดๆเติมเข้าไป มันก็อ่อนแอสมองก็อ่อนแอความคิดก็อ่อนแอเพราะนั้นเอาของถูกๆก็เหมือนอาหารสะอาดๆที่ใส่ ลงไปในร่างกาย เพราะนั้นเรื่องความรู้จะต้องหาสิ่งที่สะอาดสะอาดและถ้าสมองมันป่วยมันก็ต้องหาอยู่หายาที่เป็นเรื่องสมอง เอามารักษาในจิตวิญญาณก็เหมือนกัน ถ้ามันมีแต่ความอิจฉาริษยาเกลียดโกรธนะจนกระทั่งว่าไม่รู้จักให้อภัยอันนี้ก็เป็นอาหารร้ายเป็นเชื้อร้ายนะที่ใส่เข้าไปจิตใจมันก็ตกต่ำ คิดชั่วคิดร้ายคิดไม่ดีมอง แต่ถ้าท่านเอาสิ่งดีๆใส่ลงไปเนี่ยถ้ากายท่านมาชาอัลลอฮ์มีสุขภาพดีมาชาอัลลอฮ์สมองของท่านมีสุขภาพดีจิตวิญญาณท่านมีสุขภาพดีสามอย่างนี่แหละที่จะดึงท่านมาอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องและท่านจะก้าวล่วงไปสู่อาคิเราะห์ด้วยความรู้รอดปลอดภัยเพราะนั้นให้เลือกอาหารกายอาหารสมองอาหารใจ พี่น้องก็ไปเลือกกันเอาที่สะอาดสะอ้านที่ไม่ปนเปื้อนนะเพราะทุกวันนี้เห็นเด็กๆมันเถียงกันเรื่อง ใน Facebook อะไรอะ ว่า อะไรพระพุทธอะไรเป็นนบีของอัลลอฮ์หรือไม่อะไรเห็นถกเถียงกันนี่ก็คือเป็นอาหารสมองอีกเหมือนกันไปรับข้อมูลมาผิดๆแล้วก็เชื่อแบบผิดๆพี่น้องถ้าไม่เชื่อจะตกนรกไหม เอาอย่างนี้ถ้าผมตั้งคำถามพี่น้องเนี่ยคนฉลาดเนี่ยมีทางออกเสมอถ้าสมมุติว่าไม่เชื่อว่าพระพุทธเนี่ยเป็นนบีของอัลลอฮ์พี่น้องคิดว่าบาปไหม บาปไหม ไม่บาปแล้วจะไปเชื่อทำไมล่ะ แล้วถ้าเชื่อเนี่ยมันจะได้บุญเชื่อแล้วมันจะได้บุญไหมก็ยังไม่แน่ใจ อาอูซุบิลละ ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะได้บุญหรือเปล่าแต่ถ้าไปมันผิดแล้วก็บาปแน่ๆแล้วคนฉลาดจะต้องเอาห่วงมาคล้องคอตัวเองทำไม มานั่งเถียงกันแล้วก็ทะเลาะกันคนฉลาดนี่บอกไม่มีหลักการไม่มีหลักฐานวัลลอฮุอาลัมจบปลอดภัยแต่ไอ้นี่อาจจะใช่ อาจจะใช่อาจจะใช่แล้วทำไมถ้าไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเอาถ้าเชื่อก็น่าจะไม่เป็นไรน่าจะนะ เพราะนั้น คณะกรรมการถาวรปราชญ์เขาบอกว่าถ้าใครไปเชื่อผู้ที่ไม่มีหลักฐาน ชัดเจนว่าเป็นนบีเอาจัดมาเป็นนบีแล้วกาเฟรทั้งหมดเลยมุรตัดอุลามะเขาตัดสิน แต่บ้านเราเนี่ยไม่รู้อะไรจะดึงเอาคนโน้นคนนี้มาเป็น เอาแค่มาเป็นมุสลิมยังยากเลยพี่น้องถ้าไม่มีหลักฐานน่ะเขาไม่เคยเข้ารับกะลิมอกจากใครไอ้ลำพังแค่เขาเวลาเลือกตั้งเขาเจอใครสลามอะลัยกุมอะไรเงี้ยยังไม่เป็นหลักฐานหรอก และใส่หมวก ไปงานแขก เพื่อที่จะสมัครสสหรืออะไรสักอย่างเยอะแยะทำกัน จะมาทึกทักว่าเป็นมุสลิมยังไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้เอาเป็นมุสลิม คนก็ไม่ใช่คนในยุคเรา 2,000 กว่าปี และหลักฐานไหนก็ไม่มีเลยที่จะมายืนยันว่ามีแนวโน้มว่าจะเป็น แล้วเราไปร้อนตัวกันทำไมผมถึงบอกคนพวกนี้ฉลาดเหมือนกันแต่ขาดเฉลียวว่าไอ้ที่เขาเนี่ยถ้าเราไม่เชื่อก็ไม่ได้ผิดเราไม่อีหม่านเราก็ไม่ได้บาปแต่ถ้าไปอีหม่านอาจจะบาปเพราะนั้นไม่มีหลักฐานก็อย่าไปอีหม่านมันก็จบง่ายๆแต่ทุกวันนี้ไม่อะจะเอาชนะกัน เพราะนั้นนี่คืออาหารสมองที่ผิดๆยัดใส่กันเข้ามาอะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม